ทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่ผมเองพี่ดากอนกันอีกแล้วนะครับ ก็ในวันนี้นะครับพี่จะมาสู้ด่านโค้งขั้นเองนะ เป็นด่านเรียกว่าด่านอะไรก็ไม่รู้นะฮะเราไปเลยกันเลยเด็กแค่ถ้าเราไม่ลืมก็ Attack Go น่าจะสู้ได้อยู่มั้งดูนะของแคทก็คือตัวละครปลาแมว ไม่ถูกแล้วปลาแมวลอยได้ ที่มันเป็นตัว เราเลยก็ส่งเต็มเลยนู่น โอ้โห ออกมาเยอะมากทุกคนนะ กระตุกนิดหน่อยขออภัย ไป เออ ลอย อุ้ย นี่เหรอคองแคท นี่ไงคิงคอง นี่ใช่ไหมคิงคอง ไป แล้ว อุ้ย หัว โต จะ หายไปตัวไฮยีน่าเลย เช็ดเป็ดไฮยีน่า กูนะกูไปแล้วไฮยีน่า เอ้ยไฮยีน่ากระเด็นแล้วมันน่าจะกระเด็นสองครั้งไฮยี น่า ปิ้ว กระเด็นเยอะมันกระเด็น5 ครั้ง ไอ้เนี่ยมันกระเด็นไป4 ครั้งเลย ไม่ใจเย็น เย็นเหลือเกิน ของแค่ ข้าง เดี๋ยวนะ อ๋อกระเด็นแล้ว โอ้ดิ คิงคองตายยากจัง ก่อนดิ ข้างเอาคลิปหายแล้ว อุ้ย ลงบัวเราไปหมดแล้วนะชิบหาย จะสู้แล้วนะ แวะแวะโอ้โห เยี่ยมเป็นตัวลาโลกเลย เยี่ยมลาโลกแล้ว แล้วเรื่องมันจะเหลือเท่าไหร่ โอ้โห ก็ตีเบาอยู่นะตีเบาไฮยีน่าเยอะเลย ยังให้ตี10,000 กว่า โอ้12,000งั้นตี6,000สองตัวก็12,000อ่ะเรื่องเท่าไหร่ เหลือสองทำไม เตรียมตัวลาโลกนะเพื่อนปิ้วเข้าไปนะเรียบร้อยฮะกระเด็น5 ครั้งเลยสรุปมันกระเด็น5 ครั้งเหลือไฮยีน่าเนี่ยที่เป็นตัวปัญหา มึงเป็นลูกสมุนมึงจะเป็นตัวปัญหาให้กูเลย ไฮยีน่ากับตัวนี้กระเด็นไหล เพราะว่ามันไม่มีตัวแทงให้มันแล้ว บ๊ายบายนะไฮยีน่าค่อยเจอชาติหน้า ตอนนี้เหลือไฮยีน่าหนึ่งตัวนะ หนึ่งตัวก็แปะ หนึ่งตัวก็จัดการสิครับรออะไร รออะไรไม่รู้ ไฮยีน่าใกล้มันจะตายแล้วใกล้จะตายแล้ว ไฮยีน่า ก็จะตายแล้วรีบตาย ไป ยอด เยี่ยมกระเทียมกระเจียว ไปวิว ไปวิก ไปแล้วทุกคนป้อมมันใกล้จะระเบิดเวลา ไม่ระเบิดเวลา ได้อ้าว ก็ผมรู้แล้วผมลืมอีกแล้ว ไม่เป็นไรอะ เราเล่นต่อเลย ไปฮะระดับเท่าไหร่วะ อินเซนใช่ไหมอินเซนมันจะได้เลยใช่ไหม อินเซนจะได้เลย แต่ว่า ไม่เอาดีกว่า กูกลัวแพ้ เราเล่นอีกตาหนึ่ง อ่ะ โอ้ทุกคนผมลืมได้ไงเนี่ยแต่เราจะไม่พูดคำหยาบในคลิปนี้ ไม่อยากพูดทุกคน ไปเดี๋ยวก็โดนคนด่า มาทุกคนนะไปต่อ ปับปับปับสะบัดผมไป แล้วโอ้โห เกินไอ้พวกนี้เป็นลูกที่จะให้เงินเราดีมาก ดีงามพลามแปด นี่เรียบร้อยฮะเอาเก็บเงินก่อน กระเป๋าเงินฮะ มา โอ้โห มาพูดปุ๊บมาปั๊บเลย มาไม่ถึงให้เพนกวินมาได้ให้เองมา การมาเลยพวก จะทำให้มันเลื่อนรถ ได้หนึ่งครั้งแล้วทุกคนนะ แล้วโอ้กระเด็น ในเพนกวินเวท โอ้ยโหดโหด ตอนนี้จะเป็นตอนที่เราแพ้ตา โนโนโน กระตุกชิบหาย สัตว์อะดูนะ เรียกกระตุกสัตว์ ตัวเหี้ย เอาเรียบร้อยแล้ว ปิ้วฮะตอนนี้เป็นมือยาเราออกลงแล้วนะ มันก็ออกลงได้อยู่แล้ว แวตเตอร์เฮลบอย ตาย ไม่กัน เป็ดอย่าเพิ่งฆ่าเป็ดกูเอ้ยเพนกวินตายไปแล้วเอ้ย กระเด็นเลยทุกคนแล้วไฮยีน่าจะนำทำไมเนี่ยผมก็ตายแล้วนะไม่ เรือเป็ดไป แต่สู้เพนกวินไม่เอ้ยเป็ดสู้ไฮยีน่า ไม่นะไม่นะไม่นะ ไม่โอ้ย ไม่เอาไฮยีน่ามาอีกตัวนึง เวลาผ่านไปนานๆไฮยีน่าจะมา โนอย่ามาเถอะไม่เอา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 ไม่ไม่ไม่โอ้ยจะตาย จะตายแล้วตาย แล้ว กูจะตายแล้วอ้าอ้า อี อี เราไปเลย สะบัดผมใส่จ้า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  ไม่กดสักที โอ้ย แม่งเอ้ยเช็ดเป็ด การเช็ดเป็ดแห่งปีนะ คลิปมันจะสั้นอยู่แล้วนะ ใช้ก็ยาวใช่นะลืม ตอนนี้มันเลื่อนเหลือ36แล้วมันน่าจะใกล้ตายก็36แล้ว เอ้ยกระเด็นเจอนะ เยี่ยม ตอนนี้เยี่ยม อุ้ยกระเด็นอะ โอ้ยไฮยีน่าไม่กลัวสักที อ๋อเรียบร้อยหูเป็ดมือยาว มันเป่งแต่มันไม่ตาย แต่แม่งก็ไม่ตาย แต่มัน ไม่ไฮยีน่า ไฮยีน่าสองตัวนี้ใครจะตายก่อนกับปิ้ว เฉลยคือตายพร้อมกันแล้ว ปิ้วเข้าไปฮะเรียบร้อยมีจะพร้อมกัน นี่สะบัดผมใส่ การหัวร้อนแห่งปี2011 2011ที่อะไรล่ะ2021โอ้ ว่าจะไม่พูดคำหยาบทุกคน พูดเองด่าเองนะฮะ เดี๋ยว คลิปนี้ ว่าจะไม่มีคำหยาบแล้วผมพูดเฉย เลยทักเนี่ย มาทุกคนนะเสียงคลิปนี้อาจจะเบาหน่อยนะเพราะว่า พี่คอแหบ นะครับก็เจ็บคอนิดหน่อย ปะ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  มาแล้วจังหวะนี้โอ้โหปั๊มจะแตกแล้วทุกคน มาทุกคนนะพร้อม ปามระเบิดเวลาที่เรียบร้อย ได้มาแล้ว ลองแรดเรามาดูกันว่าคิงคองของเราจะหน้าตาเป็นยังไง คิงคองอ๋อ ไม่ใช่คิงคองอ๋อ คิงคองอ๋อพ่อ มันหลายวิแล้ว10 นาทีแล้วนะโอ้โหทุกคนนะตอนแรกเสียคลิป4 นาที มันก็ ไอ้นั่นหรอก เฮ้ยตัวนี้ อันนี้นี่ ของแค่ไป กลายเป็น อะไรวะคิสแอนของ ที่ก็สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย